สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเดือนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเนื้อหาของการหาครน.โดยวิธีการหารกันนะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ การหาครน.โดยวิธีการหารจะคล้ายๆกับการหาหรม.โดยวิธีการหารนะคะเด็กๆ แต่จะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่นะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงหาครน.ของ 18 และ 30 วิธีทำนะคะ เราก็จะตั้งหารนะคะ แล้วก็หาจำนวนที่มาหาร 18 แล้วก็ 30 ได้ลงตัวค่ะ ซึ่งจำนวนนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำ3มาหารนะคะ 3 หาร 18 ผลหารก็จะได้เป็น 6 นะคะ 3 หาร 30 ผลหารก็คือ 10 นะคะ ผลหารคือ 6 กับ 10 เราก็หาต่อนะคะว่ามีจำนวนใดที่มาหาร 6 แล้วก็ 10 ได้ลงตัว จากการสังเกตจะเห็นได้ว่ามี 2 ใช่ไหมคะ ที่มาหารลงตัว เราก็จะตั้งหารแล้วก็นำ2มาหารค่ะ 2 หาร 6 ผลหารก็คือ 3 นะคะ 2 หาร 10 ผลหารก็คือ 5 นั่นเองค่ะ ผลหารคือ 3 กับ 5 เราก็ดูต่อนะคะว่ามีจำนวนใดที่มาหาร 3 แล้วก็ 5 ได้ลงตัว สังเกตดูแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าไม่มีจำนวนใดที่มาหาร 3 และก็ 5 ได้ลงตัวใช่ไหมคะ นอกจาก 1 ดังนั้นเราก็จะสิ้นสุดการหารอยู่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็จะหาครน.ของ 18 และก็ 30 ได้จากการนำตัวหารมาคูณกันนะคะ แล้วก็นำผลหารขั้นสุดท้ายนะคะ ที่เหลือทุกจำนวนมาคูณกันด้วย ซึ่งจำนวนเหล่านั้นก็จะมี 3 2 3 และก็ 5 นะคะ ดังนั้นครน.ของ 18 และ 30 ก็คือ 3 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 5 นั่นเองค่ะ คำตอบก็จะคือ 90 นะคะ เด็กๆก็สามารถสรุปตอบได้แล้วนะคะว่าครน.ของ 18 และ 30 ก็คือ 90 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาครน.ของ 10 24 และ 40 ข้อนี้นะคะเด็กๆ โจทย์จะให้จำนวนมา 3 จำนวนนะคะ แต่ว่าการหาครน.เราจะหาจำนวนนับที่มาหารจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้ได้ตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะคะ เราไปดูวิธีทำกันนะคะ ตั้งหารเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ คุณครูก็จะนำ2มาหารค่ะ ซึ่ง 2 สามารถหาร 10 24 แล้วก็ 40 ได้ลงตัวทั้ง 3 จำนวนเลยค่ะ 2 หาร 10 ก็จะได้ผลหารคือ 5 2 หาร 24 ผลหารก็คือ 12 2 หาร 40 ผลหารก็คือ 20 ค่ะ ผลหารคือ 5 12 แล้วก็ 20 เราก็หาต่อค่ะว่าจำนวนใดที่หาร 5 12 แล้วก็ 20 ได้ลงตัว จากการสังเกตเราก็จะเห็นได้ว่ามี 5 ใช่ไหมคะ ที่มาหาร 5 แล้วก็ 20 ได้ลงตัว แต่หาร 12 ไม่ลงตัว ครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าการหาครน.เราจะหาร จำนวนที่สามารถนำมาหารได้ลงตัวก็คือต้องหารตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็หารได้ค่ะ ก็คือเอา5มาหาร 5หาร5ผลหารก็คือ1 5หาร12ไม่ลงตัวเราก็จะคง12ไว้นะคะ แล้วก็5หาร20ผลหารก็คือ4นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็มาดูค่ะว่าผลหารคือ1 12แล้วก็4มีจำนวนใดที่มาหาร3จำนวนนี้ได้ลงตัว จากการสังเกตจะเห็นได้ว่ามี2นะคะที่มาหาร12แล้วก็4ได้ลงตัว ครูก็จะตั้งหารแล้วก็นำ2มาหารนะคะ2หาร1ไม่ลงตัวก็คง1ไว้ค่ะ2หาร12ได้ผลหารคือ6 2หาร4ผลหารก็คือ2นั่นเองค่ะ ผลหารก็เหลือ1 6แล้วก็2นะคะ หาต่อเลยค่ะว่าจำนวนใดมาหาร1 6แล้วก็2ได้ลงตัว จากการสังเกตเราก็จะนำ2ใช่ไหมคะมาหาร ก็จะหาร2หาร1ไม่ลงตัวก็คง1ไว้ค่ะ2หาร6ผลหารก็คือ3 2หาร2ผลหารก็คือ1ผลหารที่ได้มาก็คือ1 3แล้วก็1เราก็สังเกตนะคะว่ามีจำนวนใดที่มาหารทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวบ้างก็ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็สิ้นสุดการหารอยู่เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะหาครน.ของ10 24แล้วก็40ได้จาก จำนวนเหล่านี้ค่ะก็คือ2 5 2 2 1 3แล้วก็1นั่นเองนะคะ ดังนั้น ครน.ของ10 24แล้วก็40ก็คือ2คูณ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 3นั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าทำไมคุณครูถึงไม่นำ1มาคูณด้วย เพราะว่า เมื่อเรานำ1มาคูณยังไงคำตอบที่ได้มันก็จะเท่าเดิมใช่ไหมคะคุณครูเลยไม่เอา1มาด้วยนะคะ คำตอบที่ได้ก็จะคือ120นั่นเองค่ะ เด็กๆก็สามารถสรุปตอบได้แล้วนะคะว่าครน.ของ10 24และ40ก็คือ120นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ จงหาครน.ของ28 36และ42วิธีทำนะคะเราก็จะตั้งหารเช่นเดิมนะคะจากนั้นเราก็หาจำนวนนับที่สามารถหารทั้ง3จำนวนได้ลงตัวค่ะหรือว่าหารได้ลงตัวตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปค่ะ คุณครูก็จะนำ2มาหารนะคะซึ่ง2สามารถหารทั้ง28 36และ42ได้ลงตัวค่ะ2หาร28ผลหารก็คือ14 2หาร36ผลหารก็คือ18 2หาร42ผลหารก็คือ21ค่ะผลหารที่ได้ก็คือ14 18และ21จากนั้นเราก็หาจำนวนนับที่สามารถหาร14 18แล้วก็21ได้ลงตัวค่ะจากการสังเกตจะเห็นได้ว่าสามารถนำ2นะคะที่มาหาร14แล้วก็18ได้ลงตัวค่ะเราก็ตั้งหารนะคะแล้วก็นำ2มาหารค่ะ2หาร14ผลหารก็คือ7ค่ะ2หาร18ผลหารก็คือ9ค่ะ2หาร21ไม่ลงตัวใช่ไหมคะเราก็คง21ไว้นะคะจากนั้นเราก็มาดูต่อค่ะว่า สามารถนำจำนวนใดที่มาหาร7 9แล้วก็21ได้ลงตัวจากการสังเกตจะเห็นได้ว่า สามารถนำ7ใช่ไหมคะที่มาหาร7แล้วก็21ได้ลงตัวเราก็ตั้งหารค่ะแล้วก็นำ7มาหารซึ่ง7หาร7ผลหารก็คือ1 7หาร9ไม่ลงตัวเราก็จะคง9ไว้ค่ะ7หาร21ผลหารก็คือ3ผลหารที่ได้ออกมาก็คือ1 9แล้วก็3เราหาต่อค่ะว่าจำนวนใดที่สามารถหาร1 9แล้วก็3ได้ลงตัว เราก็จะสามารถนำ3ใช่ไหมคะที่มาหาร9แล้วก็3ได้ลงตัวเราก็ตั้งหารค่ะแล้วก็นำ3มาหารนะคะ3หาร1ไม่ได้ หารไม่ลงตัวเราก็คง1ไว้ค่ะแล้วก็3หาร9ผลหารก็คือ3 3หาร3ผลหารก็คือ1ผลหารที่ได้ออกมาก็คือ1 3แล้วก็1เราสังเกตดูแล้วไม่มีจำนวนใดนะคะที่มาหาร1 3แล้วก็1ได้ลงตัวอีกนอกจาก1เราก็จะสิ้นสุดการหารอยู่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะสามารถหาคำตอบของครน.ของ28 36และ42ได้จากการนำจำนวนเหล่านี้นะคะมาคูณกันก็คือมี2 2 7 3 1 3แล้วก็1นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะครน.ของ28 36และ42ก็คือ2คูณ2คูณ7คูณ3แล้วก็คูณ3นั่นเองค่ะคุณครูไม่นำ1มาคูณด้วยนะคะก็เพราะว่า เมื่อเรานำไปคูณกับ1ยังไงผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะได้เท่าเดิมนะคะดังนั้นครูก็เลยเอามาแค่2คูณ2คูณ7คูณ3แล้วก็คูณ3ค่ะซึ่งคำตอบที่ได้ก็จะคือ252นั่นเองนะคะเด็กๆก็สามารถสรุปตอบได้แล้วนะคะว่าครน.ของ28 36และ42ก็คือ252นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้วิธีการหาครน.โดยวิธีการหารกันไปแล้ว แล้วอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ